ละครชีวิตรักเรื่องสาวรับใช้กับเจ้านายสุดห่วยตอนที่เจ็ด แม่ของอนบรู้สึกสนุกเมื่อได้รู้ว่าจะต้องแกล้งมิ้นยังไงท่านเองก็อยากจะรู้ว่ามิ้นจะทนทำงานหนักได้สักแค่ไหน ล้างห้องน้ำด้วยนะจ๊ะอยากจะเป็นสะใภ้บ้านนี้ก็ต้องทำงานให้ได้ดีทุกอย่างต้องล้างให้สะอาดด้วยนะไม่ใช่สักแต่ว่าทำทำไปอย่างนั้นแม่ไม่ชอบ ไม้ขัดส้วมกับน้ำยาล้างห้องน้ำอยู่ตรงมุมโน้นนะ ทำให้ดีนะจ๊ะแม่ขอไปเอนหลังก่อน อีล้างห้องน้ำเนี่ยนะไม่เอาด้วยหรอกถ้าหากฉันจะต้องเป็นเมียของอนบทำไมฉันต้องทำงานพวกนี้ด้วยนี่มันงานทาสชัดๆแอบหนีดีกว่า ดูสิแกมแก้วผู้หญิงคนนี้ไม่มีความอดทนเลยฉันก็นึกว่าจะแน่จะหนีกลับบ้านซะแล้วแม่ของอนบรู้สึกพอใจเป็นอย่างมากที่มิ้นกลับบ้านของเธอไปโดยที่ไม่มีใครต้องออกปากไล่ยิ่งท่านได้เห็นว่ามิ้นไม่มีความเป็นแม่ศรีเรือนก็ยิ่งทำให้ท่านรู้สึกว่าตัวเองนั้นทำถูกแล้วที่พยายามผลักไสมิ้นให้ออกไปไกลจากชีวิตของลูกชายจริงๆก็สงสารเธอเหมือนกันนะคะคุณยายโอ้ยจะไปสงสารทำไมกันล่ะผู้หญิงแบบนั้นตอนนี้เราก็ได้เห็นท่าแท้ของเธอแล้วฉันว่าเราควรดีใจต่างหากเธอกลับออกไปแบบไม่ลาใครเลยใช่สิจ๊ะขืนอยู่ต่อก็ต้องโดนล้างห้องน้ำยังไงล่ะเห็นคุณยายแล้วหนูคิดถึงแม่ของหนูจังเลยค่ะไม่รู้ท่านเป็นยังไงบ้างที่หนูจากบ้านมาก็เพราะว่าอยากจะทำงานหาเงินส่งไปให้แม่กับน้องได้ใช้คุณอนนบเธอมีพระคุณกับหนูมากเลยนะคะเพราะถ้าหากว่าวันนั้นเขาไม่รับหนูเข้าทำงานทันทีหนูเองก็ไม่รู้ว่าคืนนั้นหนูจะไปนอนที่ไหนหนูคิดว่าหนูโชคดีมากที่ได้มาทำงานที่นี่ค่ะพวกเราก็โชคดีนะจ๊ะที่ได้เธอมาเป็นสาวรับใช้ทำงานเก่งจริงๆหนูดีใจนะคะที่มีเจ้านายใจดีเหมือนคุณยายและคุณอนบนั่นถูกต้องที่สุดจ้า ทีแรกแม่ของอนบคิดว่าจะมาเยี่ยมเยียนลูกชายเพียงแค่สองสามวันแต่ตอนนี้ท่านมีเพื่อนคุยที่ถูกใจอย่างแกมแก้วแล้ว ก็ทำให้ท่านไม่ได้รู้สึกเหงาอีกต่อไป ท่านจึงคิดว่าจะอยู่กับอนบไปก่อนในช่วงระยะเวลาหนึ่งเมื่อถึงเวลาท่านก็จะกลับบ้านไป กระทะนี้ไม่ค่อยดีเลยค่ะคุณอนบคราวหน้าไปซื้อมาใหม่นะคะเดี๋ยวหนูจะไปเลือกให้ได้สิเธออยากได้แบบไหนก็ไปเลือกเอาเองเลยนะ จริงๆแล้วกระทะใบนี้ฉันเป็นคนเลือกเองแหละก็ไม่รู้นี่นะว่าแบบไหนดีหรือว่าไม่ดีเดี๋ยวทำอาหารนี่เสร็จแล้วรอให้เย็นแล้วเก็บใส่ตู้เย็นไปก่อนนะผมจะพาแม่ออกไปกินข้าวข้างนอกและให้เธอไปด้วย ออกไปกินด้วยกันนั่นแหละ ให้ฉันไปด้วยเหรอคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เฮ้ยต้องโทรหาช่างก่อนพอดีว่าหลอดไฟในห้องของผมดับน่ะน่าจะขาดแล้วละมั้งพรุ่งนี้ต้องให้ช่างมาเปลี่ยนไม่ต้องเรียกช่างที่ไหนหรอกค่ะหนูน่ะเปลี่ยนหลอดไฟได้เรื่องง่ายๆแค่นี้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเอาไว้หนูจะสอนให้คุณเปลี่ยนหลอดไฟเองนะคะจะได้ไม่ต้องเปลืองตังไปจ้างช่างมาทำบอกเลยค่ะว่ามันไม่ยาก ไม่เอาอ่ะผมไม่อยากทำเองกลัวไฟดูด กลัวก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันทำเอง จะเปลี่ยนให้ทุกครั้งที่หลอดไฟขาดเลยนะคะ อนนบรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก ที่แกมแก้วสาวรับใช้ของเขาสามารถทำเป็นแทบทุกอย่าง เธอเป็นหญิงสาวสู้ชีวิตที่ไม่เคยพึ่งพาคนอื่น เขาคิดว่าทุกอย่างมันได้ลงตัวแล้ว สาวรับใช้คนนี้แหละที่เขาจะจ้างให้ทำงาน และดูแลบ้านหลังนี้ของเขาตลอดไป ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะไปกินข้าวนอกบ้านจะได้เปลี่ยนบรรยากาศ ผมชวนแกมแก้วไปกินข้าวด้วยนะครับแม่ ดีสิจ๊ะให้เธอไปด้วยแม่จะได้มีเพื่อนคุย แกมแก้วนะพูดเก่งคุยเก่ง เอาใจคนแก่ก็เก่งนะ อุ๊ยตายแล้วก๊อกน้ำแตก ทำยังไงดีรีบโทรเรียกช่างสิลูก เดี๋ยวน้ำก็ท่วมบ้านเอาซะหรอก ไม่ต้องหรอกค่ะคุณยาย ไม่ต้องเรียกช่างเพราะว่าหนูทำเป็น หนูซ่อมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ อะไรจะเก่งขนาดนี้นะแกมแก้ว บ้านหลังนี้ไม่เงียบเหงาอีกต่อไปแล้วสำหรับอนบ เขามีผู้ช่วยที่รู้ใจ และสามารถช่วยเหลือเขาได้ทุกเรื่องในบ้าน เมื่อแม่ของอนบเห็นแบบนี้ ท่านก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น ท่านหวังว่าลูกชายจะไม่คิดมากเรื่องภรรยาเก่าที่เลิกรากันไป มีพบก็ต้องมีจาก ในเมื่อคนทั้งสองไม่สามารถประคับประคองชีวิตคู่ต่อไปได้ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือการเลิกรากัน แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ในค่ำคืนนั้น หลังจากที่ทั้งสามคนได้ออกไปกินข้าวนอกบ้านแล้ว เมื่อกลับมาถึงบ้านอนบก็รีบไปอาบน้ำ แต่เมื่อเขากำลังจะปิดไฟนอน ก็เห็นแกมแก้วยืนอยู่เพียงลำพังในสวน โหเจ้านายมาเงียบๆเชียว หนูนี่ตกใจหมดเลยนะคะ นึกว่าผีซะอีก หนูยิ่งกลัวผีอยู่ด้วย คนที่เก่งไปซะทุกอย่างแบบเธอเนี่ยนะจะกลัวผี ฉันไม่เชื่อหรอก ผีไม่มีในโลกนะ แล้วนี่คุณอนบออกมาทำไมคะเนี่ยค่ำๆมืดๆ คงคิดว่าหนูเป็นโจรละสิ ไม่มีอะไรหรอกนะคะ หนูก็แค่มายืนคิดอะไรเพลินๆเท่านั้น หนูคิดถึงทางบ้านนะคะ คิดถึงแม่กับน้อง ไม่รู้ป่านนี้ทุกคนจะเป็นยังไง อยากให้ถึงสิ้นเดือนเร็วๆ หนูจะได้ส่งเงินไปให้แม่ใช้ น่าเห็นใจจริงๆเลยนะ ที่เธอต้องจากบ้านมาเพื่อมาทำงานที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรกับฉันหรอก นี่มันก็เริ่มดึกแล้วด้วย ดูสิ เออฉันว่าเธอรีบเข้าบ้านเธอนะ วันนี้เห็นว่าจะมีฝนพายุซะด้วย ถ้าหากว่าเธอเปียกฝนแล้วไม่สบาย ใครจะทำงานบ้านให้ฉันล่ะ ต่อให้หนูไม่สบาย หนูก็จะลุกขึ้นมาทำให้คุณค่ะ อนบชอบในความสดใสที่มีอยู่ในตัวของแกมแก้ว จริงๆ แล้วอนบก็เคยคิดว่า แกมแก้วมีอะไรหลายๆ อย่างที่คล้ายกับแพรภรรยาเก่าของเขา เมื่อนึกถึงแพรแล้วก็ทำให้เขารู้สึกเศร้าขึ้นมาทันที จนแกมแก้วเองก็สามารถสังเกตเห็นได้ แต่เธอก็ไม่รู้จะช่วยเจ้านายยังไง